สวัสดีนะทุกคน วันนี้พวกเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Stumble Guys ซึ่งเกมนี้นั้นเป็นเกม
ใช่
Obby นะทุกคน ซึ่ง เกมนี้ไม่ได้อยู่ใน Roblox นะทุกคน แต่ว่าทุกคนสามารถไปเล่นเกมนี้ได้ใน App Store แต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นพวกเรายากจนเพชรใช่ไหม
ใช่แล้วใช่
นี่กดดิ อย่างที่ทุกคนเห็นพวกเรายากจนเพชร ซึ่ง ตอนนี้พวกเราเพิ่งเริ่มมาพวกเราเพิ่งเริ่มต้นนะทุกคนใน Stumble Guy ซึ่งพวกเรายากจนเพชรนะทุกคน เพชรพวกนี้แพงมากเลยอะมินดี้ ดูเหมือนว่า เริ่มกันโดยการ add กันก่อน
เดี๋ยวนะเรานะ
เอา free spin เอา free spin
เรา รอแป๊บ
เดี๋ยว ก็คือทุกคนก็เศร้าที่เราอยู่แค่ห้า
เสียงดังมาก เสียงแล้วแบบตึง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 
ดีกันปะ
ไม่
ปิดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเค
ได้ยินเสียงฝานกัน
โอเค มา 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 มาสุ่มกันในร้านค้าที่เธอเห็นปะมันไม่กด cancel กดไปตรงร้านค้า
แล้ว
ดูดิ super lucky วิวมันฟรีอะดีสุ่มกันเถอะ
แลกกา
มาสุ่มสุ่มสุ่ม ได้แล้วได้แล้ว สุ่มกันกดเลยกดเลย
กดอยู่
สามสองหนึ่งได้เลย มาดูกันจะได้
เสียงดังมาก
ได้เลยได้ เธอได้เหรอ เราเกือบได้อะเราได้
ได้อ่ะ
เพชรห้าอันอะเราได้เพชรห้าอัน เธอได้เหรอทำไมเธอโชคดีจังเลยอะ เธอเกือบได้ special first try แล้วอะ เธอเกือบได้แล้วว่าน่าสงสารอะ หมายถึงเราสงสารตัวเองกับตัวเธอนะที่เธอไม่ได้อะ เกือบได้แล้วว่า กด use ตรงนี้เพื่อใช้ โอเค มากดมินดี้มินดี้ add กัน add กัน
ไว้ไปเลย
ดี add กัน add กัน Add ตรงไหนอ๋อนี่ไง friends มินดี้กดมาตรง friends นะ
แล้ว
แล้วเขา add เธอเธอชื่ออะไรอ่ะ เธอเลือกตรงนี้ไปหน่อย
Friends ก็นี่
ไม่เธอเลือกอันตรง home ชื่อ เราเธอเราดูชื่อในการ add friend เราต้องดูชื่อเธอ ถ้าเกิดทุกคนอยาก add พวกเราใน Stumble Guy ก็อย่าลืม
Player
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูเอง
GOSSSCCAREC.
ถ้าเกิดทุกคนอยาก ถ้าเกิดทุกคนอยาก add พวกเราใน Stumble Guy ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด
โอเค
subscribe นะ
ใช
โอเค่มาดี ขอดูชื่อเธอหน่อย ขอดูชื่อเธอหน่อย It has no effect หรอกมันดีสีผิวเธอมันเพราะว่าเธอใส่หมวกอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดทุกคนอยาก add พวกเราใน Stumble Guy ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะทุกคน แล้วพวกเราเพิ่งเริ่มต้นใน Stumble Guy ถ้าเกิดทุกคนชอบ obby ก็เล่น Stumble Guy ได้เลย แต่ว่าดีมาเราดูชื่อเธอไม่ได้อะ
คนเนี้ย
ก็ชื่อเธอมันยาวเราต้องพิมพ์
ดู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 
player gos <laughs> ก็อ gos SCC arc ชื่อเธอคืออะไรนะโอเคเจอเจอ ฮะไม่มีอ่ะ อ๋อหรือว่ายังไม่ได้ลงสมัคร ยังไม่ได้ลงสมัครหรือเปล่า ก็ได้ก็ได้เธอ add เราเธอ add เรา แล้วเราชื่อว่า player in y 6 L 5 N S Y T เอ๊ะ Y Y เออใช่ มีปะอ๋อ ยังไม่ได้ลงสมัครหรือเปล่าอ่ะ งั้นถ้าเปลี่ยนชื่อเธอเพราะชื่อเธอซักมากเลย เปลี่ยนชื่อเธอ โอเค เดี๋ยวจะ add เธอนะ My bro มีคนใช้แล้ว
เอา
ต้อง12ขีดอะไรปะเราชื่อว่า เราชื่อว่าอ๋อมันนี่ชื่อ
ได้ ชื่อว่า แฟน
เราจะชื่อว่า Mr. Stumble
ไม่ได้
อ๋อ เราชื่อ Mr. Stumble ไม่ได้อะ Bro เราตั้งชื่อ Mr. Stumble ไม่ได้อะ
ก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้
ก็ได้เดี๋ยวเรา add เธอเธอชื่ออะไรอะ ขอดูหน่อย เธอชื่อว่า ก่อนที่จะเริ่มเกมต้อง add กันก่อน FAFABFIOAA เจอแล้วเจอแล้ว invite invite กดตรง pending invite เลย เจอแล้ว ใส่ชื่อ default เราเยอะเกิน พิมพ์มามามามินดี้มินดี้กดอันนี้นะ กดตรง event กดกดกดเลยกดเลย กดให้หมดเลย ได้ XP อ่ะ ได้ XP เยอะมากเลยอะทุกคน เฮ้ย เราได้ตั้ง 40 XP นะนี่มันดี เราคิดว่าเล่น
เอาไหนอ่ะ
Don't Fall ไหมน่าสนใจดูกันก่อนดูกันก่อน ก็คือห้ามหล่น
เธอเคยเล่นอ่ะ
อันนี้น่าจะง่าย มากดกับ friends แล้วสร้างปาร์ตี้เลย เออ เราขอ ถ้ากด invite หน่อย
ทำอะไรนะ
เออ เดี๋ยวนะ
กดเข้ามาดิ
ต้องเข้าร่วมกลุ่มเธอ
โอ้ยอย่าพึ่ง โอ้
อ๋อ F6 เธอกดใหม่ดินไว้ใหม่
ไม่ใช่ เธอกดไปที่เล่น
นี่เห็นไหมอ่ะเริ่มเลยเริ่มเลยกด play มามามาอันนี้ดูง่ายนะ เพราะว่าอันนี้ดูง่ายนะ เพราะว่าห้ามโหลดอ่ะนี่ดูง่ายดีมามาเริ่มกันเลยทุกคน
8 9 10 10 11
มามามาเริ่มมาเธอกลายเป็น US astronaut เลยนะ เริ่มมาเธอจะไปดวงจันทร์แล้วเหรอ
ใช่
เพิ่งเริ่มเกมเองเธอกลายเป็น US astronaut แล้ว
หยุด
Bro เราได้แต่เพชรเราไม่ได้ skin อะไรเลย มาเริ่มกันนะทุกคน โอเคมา เกมแรกคือเกมอะไร มาเริ่มกันเลย มามามา
ขอร้องขออันดีๆ
ไม่แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเกมตกเพราะว่าเราเลือก
เอ อดีนะไม่ใช่เกมนั้นฉันชอบ
เออนี่น่าจะง่ายอันนี้ดูง่าย เราชอบเกมแนวแบบนี้ดูง่ายดีเนาะใช่ไหมดี มาทุกคน first game มาดูกันเราจะรอดหรือเปล่า
ฉันชอบยาก
เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ย โอ้ยมินดี้ว่าไง bro bro อย่าหล่นนะมินดี้
แล้ว เกือบ
มินดี้มินดี้เราต้องไปให้ถึงจบเนาะมินดี้
ใช่ใช่
เราต้องไปให้ถึงจบ
อันต่อไปอันต่อไป
เออเธอจะต้อง team up กันเพื่อไปถึงจบแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
เราเกือบตายอ่ะเมื่อกี้ ไม่ใช่ว่าครั้งแรกเราตายแต่ว่า
Bro ลองชนะ first try first win bro เกมล่วงหล่นนั้นต่อไปจะเป็นไรมาดูกัน
เรื่องหล่นเกมเรื่องหล่น
ก็ส่วนใหญ่มันเป็นหล่นไงเพราะพวกเราเลือกดีนะ
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เกมอะไรอ่ะ
เราต้องกระโดดบนใบพัดมั้งมินดี้จำกระโดดบนใบพัดนะ
เอาดิ
กระโดดแล้ว
ปึ้ง
ระวังมินดี้ระวัง อะไรอะให้ทำอะไรอะเฮ้ย มันจะฉีดน้ำออกมา อย่าโดนนะ ต้องกระโดด obby เหมือนเลเซอร์นะ
เอาดิเอาดิ
เป็นนี่ทางนี้ไปแล้ว bro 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 เล่นในคอมง่ายดี
โอ้ ย
Yes มันดีเรารอด ดูเราดิ ดูเราดูเรา
พอมานั่ง
ต้องชนะ first try มาทุกคน มาดูกันนะว่าเราชนะได้หรือเปล่า
อุ้ยเรา ไม่ตาย
ถ้าทุกคนงงว่าเราคือคนไหนเราชื่อเขียวนะทุกคนมา เราชื่อ สีเขียวนะทุกคน เริ่มกันเลย มา
เราไม่ตายเหรอ
ยังเรายังไม่ตาย
อยากเล่น เอ
game อะไร game ต่อไปอ่ะ
อยากเล่น water park อ่ะ
เฮ้ยพระจันทร์ พระจันทร์ดูน่าหนุกดีนะ
ที่ชอบอันนี้
เออมันดูน่าหนุก มาทุกคนมาเริ่มกันเลยนะ มามามาเธอดูผิดคนแล้วเพื่อนมินนี่ ดูผิดคนละ
เอาทำไมฉันเล่นไม่ได
เออเนี่ยคนถูกเธอ้ตายแล้วไง
อ่ะ
เฮ้ย กระโดดได้ด้วยอ่ะ เราต้องคลัชนะทุกคน เราต้องได้ first win นะ มาเริ่มกันเลย เล่นในคอมง่ายดีนะ ถ้าเกิดเล่นในมือถือยากแน่เลย มา yes yes เราชนะ first try ชนะ ง่ายมากเลยอะทุกคน
โห
เราได้ first win อะ
ได้ไงอ่ะ
ไม่เป็นไรนี่เราชนะเหมือนกัน เย้ first win ง่ายมากเลยอะ อันต่อไปลองเลเซอร์ไหมอะ
อะดิ
เฮ้ยเราได้ตั้ง 500 XP 500 ดาว ดาวมันเอาไปทำอะไรอะมินดี้
ไม่รู้
มินดี้ไม่ได้กดเคมอันต่อไปเอาเลเซอร์ได้ปะกด play อะไม่ไม่กด cancel ก่อน
โอ้ยกด cancel ฉันจะกดเนี่ย ทำไมไม่กด
เออถ้ากด play ดิอุ้ยมี daily reward ด้วยเหรอ
Claim now
ตรงไหนอะกดตรงไหนอะ ตรงไหนอะ
ไม่รู้
อุ้ยเราได้ เรา level up อะเราได้firefighter กดตรงไหนอะ
ไม่รู้ มันอยู่ดีๆมันก็ขึ้นมา
โอเคมินดี้มินดี้เธอช่วยกดไปตรงอีเวนต์แล้วก็กดไปตรงเนี้ยเออเอ๊ะเอื้อนนั่นอะไรอะ ดูดิดูดิ
เคลม โอ้ฉันได้อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอะขอเพลงด้วยเอ้ยเราก็ได้
เอากดได้ด้วย โอ้
<laughs> หน้าไข่ อ๋อ ต้องมีแบบ50โทเก้นถึงจะปลดล็อกอย่าเพิ่งเล่นนะ
เราเล่นไหนกันดี
แต่เราบ้างแต่เราบ้าง เฮ้ย เราจะได้อะไร เฮ้ย เราได้เวลาคืออะไรนี่ มันต่อไปคืออะไร ต่อไปคืออะไร Smurf เหรออ๋อเอ้ย เกือบได้ skin แล้วแต่ว่านี่มาเล่นอันนี้กัน
เร็ว
เออ อันนี้ดูน่าสนุกดีนะ มาสร้างปาร์ตี้ มา เออเข้าร่วมแล้ว
เคมา
เริ่มเลยเริ่มเลย มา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 
มามามา
เริ่มกันเริ่มกันมินดี้เราเป็นเราได้ skin ใหม่ เพราะว่าเรา level up มีเลข2ด้วยอะเรากลายเป็นfirefighter แล้ว มาดูกันครั้งนี้มินดี้จะชนะหรือเปล่าทุกคน เรากลายเป็น firefighter อะนักดับเพลิงอะทุกคน นักดับเพลิงชอบดับไฟนะทุกคน มามามา
ใช่
มินดี้เดี๋ยวเราอยากโชว์ skin ใหม่ของเราให้เธอดูอะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดูยากอะ
วิอะไรอ่ะเกมอะไรอ่ะ
ต้องหลบกำแพงหรือเปล่าอะเราเคยเห็นใน short
โอ้ใช่
เราเคยเห็นใน short เฮ้ย แต่ว่านี้สีแดง เราเคยเห็นใน short ว่ามันต้องหลบกำแพง เฮ้ย เรา lag ไม่เรา lag ไม่เราตาย เรา lag อะ
วิ
เรา lag เรากระตุกกับมินดี้
ตอนนี้เราคือ วิเราเสียเราคุมไปแล้วว่า
เรากระตุกอะ เริ่มใหม่เดี๋ยวปะ
หยุดนะคุณ
เริ่มใหม่เดี๋ยวปะ
อุ้ยผลักเราทำไม
เออกดออกกันกดออกกัน กดออกกัน กดออกยังไงอะ
กด X เธอหลุด
มามามาไม่ก็เมาเรามัน หลอกเฮ้ยทำ quest เสร็จอะ มาเธอฉลองโอเคกดเริ่มมากดเริ่ม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคมาทุกคน มามามาเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เรา lag นะทุกคน ที่เมื่อกี้เรากากเพราะเรา lag เมื่อกี้ไม่แฟร์เลยอะเราคงชนะแล้วถ้าเกิดเราไม่ lag มาทุกคนเริ่มใหม่เริ่มใหม่ อาจจะได้อันเดิมมาหรือเปล่า ได้แบบพวกกำแพงหรือเปล่า เออว่าละ
อันเดิม
ก็มันเป็นโหมดเลเซอร์อะเลเซอร์กำแพงอะก็คือ เฮ้ยเรา lag
ตอนแรกเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเธอหรือเปล่าแล้วก็คนเยอะ
โอเคได้แล้วได้แล้วหาย lag แล้ว นี่เธอเห็นเหรอป้าชื่อเขียวๆอ่ะนั่นเรา
มีเห็นไฟ
ปะเราเป็นนักดับเพลิง
ไง
ระวังกำแพงมินดี้เฮ้ยต้องกระโดดเฮ้ยไป
เย้
เอ
เราได้
อมา มามามามินดี้ไอ F F O I O A A มามามาต้องชนะเออเรา
Alphabet F R A L O E E R R
Alpha A B I O A เหมือน เธอเป็นเอเลี่ยนปลอมตัวเป็น
E E
เหมือนเธอ เป็นเอเลี่ยนปลอมตัวเป็นนักอวกาศเลยอะ
R R Yeah.
เราเคยเห็นใน short ทุกคนเราต้องทำให้ได้
ว่าตอนนี้เราไม่โดนอะไรเลย
ใน short มีคน gambling ด้วยในวิว
อุ้ยดีนะเราไม่โดนเลเซอร์ด้วย
วิเกือบตาย ระวังระวังอย่าโดนผลักเหมือนรอบที่แล้ว
อุ้ยวันเนี่ยนะครู
เฮ้ย yes yes no no ไม่รอดได้แล้ว no นี่ เฮ้ยเราผ่านอ่ะดูเราดิ เราผ่านอ่ะดูกันนะทุกคนว่านักดับเพลิงในคุงจะชนะหรือเปล่ามา ผ่านเย้
โอ้ ย
Get better skill next time, bro. อ๋อหรือว่าทุกครั้งที่ชนะรางวัลเป็นกล่องหรือเปล่า หรือเปล่าเออทุกครั้งที่ชนะน่าจะได้ตัวละครใหม่เป็นกล่อง รู้ว่าทุกคนแต่ว่ามา
เอานั้นเอานั้นเอานี้
ต่อไปจะเป็นอะไรหลังจากนี้เราอยากเล่นโหมดธรรมดา เรื่องนี้เรากระโดดอยู่บนรถหรอน่าสนใจดีนะ จะเหมือน Subway Surfer ปะหมายถึงแบบไม่ใช่ Subway Surfer แต่แบบกระโดดบนรถแล้วทุกคนเฮ้ยเกือบหล่นเกือบหล่นตกใจ Yes. อ๋อไง
เธอเสียใจให้ฉันนะนะ
เออเออ
เห็นไหมโดนน้ำเอง
no โอ้โห นักดับเพลิง
ไฟดิ
นักดับเพลิงใช้น้ำแต่กลัวน้ำ what the ดีนะที่ qualify ก่อน
ไปต่อ
มาทุกคน final แล้วโทษทีนะเพื่อนแต่มีได้แค่คนหนึ่งที่จะชนะ โทษทีนะมันดีด้วย เพราะว่ามันมีได้แค่คนเดียวที่จะชนะได้
ใส่
อุ้ย final แล้วเลเซอร์
โอ้อันนี้เธอนายตายแน่
และในคอมก็ง่ายอยู่เหมือนกันนะ
อันนี้ยากแน่เลย
และในมือถืออาจจะยากอะ
เลเซอร์
เฮ้ยเรา lag
ฉันดูคุณ
เฮ้ยเรา lag เรา lag เรา lag
สกาย
เรา lag อะ
ว่าไอ้มากามีเบ
เรากระตุกอะเรากระตุกอะทุกคน ออกออกออก เสร็จละได้แล้วได้แล้ว ดาวมันเอาไปทำอะไรอะมันดิ
ไม่รู้
หากดเคมดิ อ๋อทำ quest เสร็จแล้วอะอ๋อนี่ไง mission mission มินดี้กดออกจากปาร์ตี้ก่อน mission อะตรงเนี้ย ดูดิตรง mission อะเป็นเหมือน quest อะ
โอเค
เคมดิเคมดิเฮ้ยปลดล็อก Mr. Stumble เฮ้ย มินดี้มันมี Stumble Pass เราเจอเมื่อกี้มันเขียนนะมี Battle Station Stumble Pass ก็เหมือน Battle Pass เธอเขียนดิ อ้าวเราไปทำอะไร
ได้1,000เลยอะ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะมินดี้เธอเป็นกด go to pass เออ เนี่ย เธอมีอยู่อันหนึ่งเรางง ทำอะไรได้บ้างอะ
เราเอานี้ดีกว่าเพราะนี้
โอเคเราตัวสีเขียวแล้วมินดี้ มินดี้ดีป้าเราตัวสีเขียว เราไม่รู้แต่เรารู้วิมินดี้เราไม่รู้อะไรเลยแต่ว่ามินดี้เราค้นพบวิธีการปรับสีผิวอะเราสีเขียวอะดีป้ามินดี้
เกี่ยว
อะไร
ทำไมเธอสีเขียวเธอเป็นซอมบี้เหรอ
ก็สีเขียวก็เราเจอเนี้ยเนาะ ที่ปรับสีอะเราตัวสีเขียวอะดีป้ามินดี้ดีเนาะ โอเคมินดี้มาอันนี้ต่อไป มินดี้อันนั้นเธอกดแบบเฮ้ยอันนี้ rank ลอง rank ทำไมอะ
อ่ะดิ
เฮ้ยนั่นเดี๋ยวนะอีเวนต์คืออะไรอะเคมอะ
แป๊บนึง
เคมตรงอีเวนต์นั่นอะไรจะได้กล่องอีกไหมว่าแล้วกล่องอันที่หนึ่งนะทุกคนกดเปิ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 ด
เปิด
เฮ้ยเราปลดล็อกตัวใหม่อะ
เอาปลดล็อกตัวเนี้ย
เราปลดล็อกลุงหนวดอะอันที่สองของเรา เฮ้ยตำนานโทเกียนฮาน
แล้วคุณกดได้ยังเล่นได้ยัง
มิน ดี้เล่น rank ได้ปะ เดี๋ยวเชิญเธอนะเธอกดไปที่ล็อบบี้ก่อน F A A B F I O O A กด F6 นะ เปิดเข้ามาเข้ามา พร้อมยังมินดี้พร้อมจะเล่น rank คือยังทุกคนมาลองเล่น rank กันเถอะ เป็นไงเราตัวสีเขียวดีป่ะมินดี้ เราเป็นนักดับเพลิงสีเขียวดีป่ะเรา touch grass
ซอมบี้นักดับเพลิง
ทุกคนอย่าลืม พิมพ์ในคอมเมนต์นะว่าตัวละครใหม่ดีหรือเปล่ามา ทุกคนพิมพ์มาในคอมเมนต์นะว่าทุกคนชอบตัวละครใหม่เราหรือเปล่าเดี๋ยวเราโชว์ให้มินดี้ดู อ๋อโหลดนานมากเลยอ่ะ น่าจะมีไม่ค่อยมีคนอยู่ใน rank มั้ง อ๋องั้นมินดี้ เล่นอันนี้ไหมเดี๋ยวเราหาก่อน เล่นเฮ้ยเล่นอันนี้ไหมอะ game ยิงปืนเอาไหม
เอาดิ
เดี๋ยวเราเชิญเธอก่อนเดี๋ยวเราเชิญเธอก่อน ไม่มินดี้กดไปกด F6 กดเลย
F6 อ่ะ
เชิญเธอก่อนเดี๋ยวนะ
อุ้ย
อันนี้ไง โอเคมาพร้อมยังเล่นเกมยิงปืนใน Stumble Guys ทุกคนเราไม่รู้นะว่ามี game ยิงปืนตอนแรกเรานึกว่า Stumble Guys เป็นแค่ game obby นะทุกคนแต่ว่าดูเหมือนว่ามีมินิเกมหลากหลายอันมาลองเล่นกันเลยมินดี้เราอยากรู้ว่า game ยิงปืนจะเป็นยังไงอะลองไหม
ไม่ได้เล่นนะ
น่าจะอันดับหนึ่งนะ ไม่รู้อะรู้แล้วเก่งเกมยิงปืน อาจจะอันดับหนึ่งก็ได้นะทุกคนเราเก่งยิง game ยิงปืนอะ มาดิมาดิ
อยากได้ water park อ่ะ
นึกดูดิยิงปืนในมือถือนะจะยากแน่เลย
โอ้ยที่
มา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 เล่นเกมยิงปืน Nerf กันเถอะ Nerf Collab มา เริ่มเลยเริ่มเลย เริ่มเลย ฮ่าฮ่าฮ่าคนพวกนี้โจมตีเราไม่ได้เลย อ้าวเราตายอ่ะ
เราชนะ
เราตายอ่ะ
โคตรง่ายอ่ะ เธอบอกว่าเธอเก่งนะ
นึกว่าต้องยิงคนเยอะๆ รู้ๆถ้าจะชนะมันยากดี มันมีได้แค่คนเยอะที่จะชนะเธอจะชนะไหม
ชนะเพราะว่า เรารู้เราเก่ง
อ๋อ นักดับเพลิงตัวเขียวเพิ่งเข้าเกมมาเอง
โอ๊ย
รู้เราไปรอที่ล็อบบี้อะ มามินดี้เธอจะรอดหรือเปล่า เฮ้ย top 100เราได้ medal โอ้ย โอ้ยมินดี้ระวังนะ คาเรลเฮ้ย เรามีอยู่65เพจแล้วอะ
โอ้ยยากอ่ะ
มีนิ้ว มินดี้มันมีนิ้วบอกให้ไปที่ Stumble Pass อะ เออ รู้ เธอแพ้เหรออะ มันมีนิ้วบอกให้เราไปที่ Stumble Pass อะ
คงเล่นเกมเล่นเกมแบบสุ่มกันไหมอ่ะ
ทุกคน ทุกคน เออ
เอาแบบสุ่มนะ
สุ่มไลค์
เอาแบบสุ่มเล่นอ่ะ
สุ่มพวกวิวเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ย สุ่ม49ได้อะ
สุ่ม
เฮ้ยสุ่มได้มินดี้อันเนี้ย
เล่น ฉันบอกว่า
สุ่มไหมอะ
เออสุ่มก็ได้
เอาไหมเอาไหมสุ่มไหมอะ
เฮ้ยหรือว่าจะสุ่มอันเนี้ยนะคุณ
เราขอสุ่มก่อน อันไหนอะ
เนี่ย
ปกติไม่มันกากนะ
เนี่ย
ไม่สุ่มไอ epic ไหมอะถูกดีอะ สุ่ม epic ไหมถูกดีอะ
โอเคก็ได้
3ทุกคนมาลองกันนะ เริ่มกดเลยไม่มันได้แค่เดียว เริ่มเลยกดเลยกดเลยเสียบเพชร น่าเสียดายที่ต้องเสียบเพชรแต่ว่าเราตื่นเต้นจะได้อะไร
ได้ของกาก
ได้เหรอ เฮ้ยเราได้อะ
ว้า
เฮ้ยมินดี้เราได้มังกะเธอได้
เธอได้
first try เธอใช้ดี เธอได้ first try เธอมี stumble หลักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เจอ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน มินดี้ก็มี skin ใหม่แล้ว เราอยากรู้ว่าใน Stumble Guys มีมินิเกมอีกหลากหลายอัน แล้วจะมีอะไรเพิ่ม อาจจะมีทำอาหารที่สปอนจ์บ๊อบนะ